ABC ก็ได้เหรอพ่อ
อ้าวเอ
เออ
ไหนเอเห็นนะเห็นนะเอ
เอ
เห็นนะ
โอ้โห นักเรียนเก่งจังเลย
เอ
เอ
อ
อ เก่ง เก่งมากออ่าง
ออ่าง ออ่างออ่างออกเสียงด้วย เออ่
เออ เก ง
ฮอนฮูกฮอนฮูกออกเสียงด้วย เอ
เอ
อ
อ เก่ง นักเรียนเก่งมากค่ะแม่แม่
A B C เร็วเสียงออกเสียง A B C เนี่ย
<laughs>
มามาเนี่ยดีมา
พ่อว่าพ่อเต็มไหมหนาวบอก พ่อ
มามานี่มา
แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรอีก แสดงปาฏิหาริย์นะคะแม่ ไหนพ่อหันมานี่สิ
มา มา
มาแล้ว
มา
นี่โอ้ไม้นี่สุดยอดมากเลยพ่อดูสิ
จ้าบริการจ้าย่อขาด้วยย่อขาเสียงเออ
เข้ากันเป็นปีเป็นขุยค่ะแม่แม่
เอาเอานั่งลงเอานั่งเลยสวยนั่งเลยดิ
ไม้วิเศษ
นั่งเลยดิ
หนาวจัว
ขอไก่
หนาวจัวมาก
ขอไก่ ขอไก่เสียงเสียงขอไก่ก่อน
เออ ขอไข่ วันนี้นาวจะมาต้องต่อไตให้แม่แม่ดูนะ วันนี้จะมาเรียนอะไรมาอวดอะไรแม่แม่อีก สวัสดีค่ะพบกับช่อง juniorFamily นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่
เรื่องขอไก่
เอฟ ซี ทุกท่านด้วย
เรื่องขอไก่นะ
นักเรียนขี้ไก่โปไหนท่องกอไก่สีเสียงหน่อย นั่งลงดีๆ
ก็เอ๋ยกอไก่ไข่เล้าหัวเราควายนาหือ
คุณยายยืนเฝ้าอยู่นี่นะคะแม่แม่
ไก่หน้า ใจดีจัง
เออ
เออ ขอไก่ขอขวดเสียง
ขอขวดกัน
ขอขวดแล้ว
เออพ่อจ๋าสอนกอไก่
เออ คอควาย คอควายเร็ว คอควายคอควายเสียง เสียง คอคน คอคนคอคนเสียง คอคนเสียงลูกเสียงเสียง เสียงเร็ว
นักเรียนคิดดื้อ
เอาคอคนเสียง เอาฮอนฮูบไปฮอนฮูบ
เออ พอนฮงตาโตแล้วเหรอ
ฮอนฮูบเอาถึงฮอนฮูบแล้วบ่ โอ้ยฮอนฮูบเสียงเร็ว เสียงแล้วลูกเสียงเสียงให้ดิครูบอกมา
เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบความสามารถพิเศษต้นหนาวนะคะแม่แม่วันนี้ต้นหนาวจะมา
มาเร็ว ไป
จะมาท่องกอไก่ใช่ไหม
มาหามา
อะไรนี่ แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรอีก
มา หามาเนี่ยดีมา
พ่อว่าพ่อเต็มไหมหนาวบอก พ่อ
มามานี่มา
แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรอีก แสดงปาฏิหาริย์นะคะแม่ ไหนพ่อหันมานี่สิ ไหนพ่อโชว์หน่อย
มาตันว่าข้ามไปเด้อ มา
นี่ พ่อจ๋ากำลังแสดงอิทธิฤทธิ์ให้แม่ๆดูนะคะ
มา
โดยการเรียกต้นหนาวมา
ไปมาเด้ออย่าเด้อ มา
มาแล้ว
มา
นี่โอ้ไม้นี่สุดยอดมากเลยพ่อดูสิ
อ่าจ้าบริการจ้าย่อขาด้วยย่อขาเสียงเออ
เข้ากันเป็นปีเป็นขุยค่ะแม่แม่
อ่ะเอานั่งลงเอานั่งเลยเสือนั่งเลยดิ
ไม้วิเศษ
นั่งเลยดิ
หนาวจัว
กอไก่
หนาวจัวมาก
กอไก่ กอไก่ก่อน เสียงกอไก่เสียง เออ
เออ วันนี้จะมาท่องกอไก่เหรอ
เอาขอไข่
นี่
ขอไข่ ขอไข่ โอ้ย ขอไข่เสียงเสียงขอไข่ก่อน
เออขอไข่ วันนี้หนาวจะมาต้องตอไตให้แม่แม่ดูนะ หนาวต้องตอไตได้แล้วนะพ่อ อ่ะเราหันมานี่เลยละพ่อพ่อก็นั่งลงเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความฉลาดของต้นหนาวนะคะว่า
ไปไปคู่ใหญ่ไปเลย
สับอันนี้ครูผอมาทำไม
เออ คู่ใหญ่ไป
ผอมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย มาเลยมาเรียนกอไก่ขอไข่ใหม่เลย
<laughs> เห็นเขานั่งไม่ได้นะรู้แล้วว่าต้องมีอะไรป้อนแน่เลยจูโจใครบอกให้จูมาเนี่ย
มาทำไร มาทำไรครับผม
มาปุ๊บ มาบังอีกแล้ว
มาทำไร
มาบังอีกแล้ว
พี่จูมาทำไรครับผมมาทำไรครับ
ป๊อป๊อพี่จูบังหนูอีกแล้วนะ
โอ้มาทำไรมาเป็นปลื้ม
พี่จูชอบบังซีนมากค่ะแม่แม่ชอบแบบมาบังตลอดเลยแล้วมากันหมดด้วยนะ
น้องช่วยหนังน้องขอนน้อง เอาน้องหนังน้องขอนเร็ว เอานี่เอานิ่งนิ่งนิ่ง
เขาจะเรียนก็ไม่ได้เรียนนี่มากันหมดอีกแล้ว
โอ้ โห
พ่อ พี่จูมา
โอ้ย
มากวนหนูเรียนอีกแล้ว
มากวนเรียนอีกแล้วอย่าใกล้ซะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแอบกันสองคนนะคะแม่ต้องไปแอบทางนั้นคือไม่ได้ไม่ได้เรียน
เนาะ
เพราะว่า
ไม่ได้เรียนอีกแล้ว
มีคนมากวน
ทั้งครูใหญ่
ผอ.ก็มา
ผอก็มา
ชำนาญการอะไรมาหมดพะโลงก็มา
พันลุงก็มา นู่นนั่นนั่นพอลุง
เดี๋ยวเราไป
ต้องไปพันลุง
แยกย้ายก่อนนะคะแม่แม่เดี๋ยวเรามาเรียนใหม่ เอ
เออพูดตามคุณคร
อพูดตามคุณครูนะลูก
ู เออ
คุณครูวันนี้คุณ
ขอคนอ่ะขอคนออกเสียงอ่ะขอคนยังไงพูดยังไงขอคน ขอคน ขอคนก่อน พูดตามคุณครูขอคน ออกเสียงด้วยขอคน ขอคนด้วย ออกเสียงอ่ะขอคน เอ
เอ
อ
อเก่ง เก่งมากอ๋ออ่าง
ขออ่าง ขออ่างขออ่างออกเสียงด้วย เออ่
เออเก ง
ฮอนฮุบตาบอดฮอนฮุบฮอนฮุบออกเสียงด้วยออกฮอนฮุบฮอนฮุบออกเสียงด้วยฮอนฮุบ พูดตามคุณครูฮอนฮุบฮอนฮุบฮอนฮุบออกเสียงด้วยฮอนฮุบออกเสียงด้วย เอ
เอ
อ
อเก่งนักเรียนเก่งมากค่ะแม่แม่กอไก่ขอไข่ก็ได้นะ A B C ก็ได้เหรอพ่อ
เอาเอ ออกเสียงด้วยเอ
A ก่อนลูก
เอก่อน
A ทำยังไง A
เอออกเสียงเร็ว
เออ A
ไหนเอเห็นนะเห็นนะ เอเห็นนะ
โอ้ โห นักเรียนเก่งจังเลย A B C ก็ได้นะคะแม่แม่
ออกเสียง B หน่อยเร็ว B B เร็ว ออกเสียง B B เสียง ตามพูดคุณครูเสียง B B B ทำไม
นี่
B
สำเนียง สำเนียงอะไรเนี่ย
สำเนียงอ่าฝรั่ง
อเมริกัน
ฝรั่งเศส อ้าว C แล้ว C ออกเสียง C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  ก่อน A B C A B C แล้วเสียงออกเสียง A B C เอ๊ะเอ๊ะ มาเร็ว
รู้สึกว่านักเรียนจะง่วงนะพ่อ
ง่วงเหรอ
<laughs> เหมือนรู้สึกว่านักเรียนจะง่วงนะ นักเรียนง่วงเหรอ
เออ
คุณครู
มา
ป้อ ป้อหนาวง่วงแล้วนะ หนาวง่วงเหรอลูก มานั่งนะมาเอ๋มานั่งนี่เร็วมาคุยกันก่อน
มามา
นั่งลงอ่ะนั่งลงตรงนั้นแหละพ่อ
มามายัง อ่ะนั่งลง
เออตาหัวฟูของแม่แม่ง่วงนอน
นั่งเลยดิ นั่งเลยดิ นั่งเลยดินั่งเลยดิสวย นั่งเลยดิ
เออ ไหนดูฟันสิ ดูฟันสิ ไหนดูฟันหน่อย ไหนดูฟันหน่อย ไหนขอดูฟันหน่อยชิ ง่วงนอนเหรอลูก เรียนไปเรียนมาง่วงนอน ง่วงตรงไหนก็นอนตรงนั้นเลย หนาวคิดถึงแม่แม่ไหม
เรื่องนะ
คิดถึงครับ ไหนไหนวันนี้ตรวจสุขภาพช่องปากเรายังยังไม่ได้
โอ้นิ่ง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  อ่าอ่า ต่อสุภาพ
ยังไม่ได้ดูลิ้นเลยไหนลิ้นเป็นยังไงบ้างวันนี
ไป ดูลิ้น อาปากอาปากกว้างอาปากกว้าง
้ โดยรวม
อาปากกว้างเอออาปากกว้างเออ
โอ้
เออจำจำจำ
ลิ้นจี่ชมพูอ่องตองด
จำลูกีจำ
นะคะ ร่าเริงสดใส กินได้เล่นได้นอนได้วันนี้ ง่วงนอนเด็กน้อยง่วงนอน
อ่าอ่านิ่ง เดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน
นี่กันอ่ะเอเอ
อ้าปากใหม่
เอเร็วพ่อใจเอ
อ้าปากใหม่
ไหนเออาปาให้แม่ดูก่อน
อ้าปากใหม่ก่อนอ้าปากอ้าปากอ้าอ้าอ้านี่อ้า อ้านี่ อ้าเลย เอออ้าอ้าอ้าเออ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 ฟันแมงแล้วนะหนูหนูฟันแมงแล้ว
เอเลยอ่ะพ่อเอ เดี๋ยวพ่อจะกล่อมนอนก่อนนะคะแม่ง่วงนอน ลูกสาวเดินไปไหนไม่รู้
กำลังมา
ลูกสาวมาแล้วเหรอ ลูกสาวยังไม่มา ลูกสาวเดินไปถุงนู้นกับแม่วาค่ะ สงสัยไปเล็มกินหญ้า พี่หนาวง่วง
โอ้ย
ง่วงก็มาอเสาะพ่อเนี่ย คนเนี้ย โอ้ยโอ้ยอ่ะนั่ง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 ดีๆ
ไปไหน
จะไปไหน
มันแดดดิเข้ามา
ไม่มีเดทอะไรเลย วันนี้ครึ้มนะคะแม่บรรยากาศครึ้มครึ้ม ฝนไม่ตก ครึ้มอบอ้าว
เห็ดออก
<laughs> อบอบอ้าวเห็ดออกอีกแล้ว ร้อนอบอ้าวปุ๊บเห็ดจะออกอีกแล้ว ใช่ไหมยาย
เสียงก่อน
พายายไปหาเห็ดหน่อยนะ
ออกเสียงก่อนเสียงก่อน
พายายไปขึ้นเขาหาเห็ดหน่อย
ไปไหมยาย
ยาย ยายบอกว่าเข่าไม่ไหวหรอกเข่า แข้งเข่าไม่ดีหรอก เดินขึ้นเขาไม่ได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวได้หรอบอกก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไหมลูก นั่งลงเร็วปะมาเอ๋มาง่วงก็นอน หิวก็กิน อยากเล่นก็เล่น
เออแล้วลูก
นั่งลง มาอ้อนอะไรพ่อนี่ มาอ้อนพ่ออีกแล้วใครแม่
นี่อะไรเนี่ย ไม้ที่ถือคอยเนี่ยไม้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย โอมเพียง โอมเพียง โอม โอม
ดูหน้าหนาวด้วย
เปิด
หนาวไม่ไหวแล้วหนาวง่วง
ประตูจงเปิด
หนาวง่วงเหรอลูก หนาวง่วงหนาวก็นอน
จะง่วงจะกินแน่น่ะ
จะง่วงก็ง่วง จะกินก็กินแหละ ทั้งอยากกินทั้งง่วง โอ้ย โอ้ย
พอมากินหมูแน่แรง พอยังมา